สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะทุกคน อากาศวันนี้ก็เป็นแบบนี้อีกแล้วค่ะ โอ้ย อากาศสิบกว่าองศาค่ะทุกคน เบิงมืดมาอีกแล้วค่ะ อากาศแย่สุดๆ ผักนี่ก็บ่ใหญ่จักเทื่อดอกค่ะ เบิ่งสตรอเบอรี่สุกแล้ว เดี๋ยวเก็บไปให้ลูกสาวดีกว่า โอ้ยังอันนี้อยู่ ย้านบ่ทันนกเดี๋ยวเก็บไปให้ลูกสาว มีอยู่อันหนึ่ง ลูกชายเพิ่นบ่ค่อยสนใจกับผลไม้ปานใดดอกค่ะ แต่ถ้าเป็นขนมน่ะเพิ่นจะกิน มักหลายอยู่ขนม แต่ผลไม้เพิ่นบ่ส่ำใด มึงใกล้จะได้กินแล้ว อู้ถอนถิ่มหลายค่ะ ถอนถิ่มหลาย เบิ่งนี่ ช่วงนี้คะน้าใหญ่ใหญ่ไวมาก แต่ว่าบ่มีหม้องลง จัก Wilaiguyสิเฮ็ดจั่งใดดี บักอึ บักอึฮู้แล้วว่าจะลงตอนใด ช่วงเดือน ช่วงเดือนกรกฎานี่แหละค่ะ กรกฎาสิงหา ลงจั่งเพิ่นสิบ่ตาย เพราะว่าถ้าเอาออกมาข้างนอกตายนะคะ เบิ่งบัวหิมะ คะน้า สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguy Channel นะคะ ก่อนอื่น Wilaiguyก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาคอมเมนต์นะคะ Wilaiguyก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ มาให้กำลังใจ Wilaiguyช่องน้อยๆช่องนี้เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ หลังจากที่ Wilaiguyทำคลิปเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวปัญหาชีวิตครอบครัวเนาะค่ะ เพราะว่าหยังเป็นหยังคือ Wilaiguyมานำเสนอนะคะ หลายคนก็อาจจะคิดว่าอุ้ยเอามาแชร์เรื่องเล่าชีวิตครอบครัวของเจ้าของ บอกอีหลีว่าการทำคลิปนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะค่ะ แล้วก็มันเป็นการที่ว่าอยากมานำเสนอให้ทุกคนเห็นว่าการใช้ชีวิตชีวิตต่างแดนของเมียฝรั่งที่ว่าไผๆวาดฝันชีวิตหรูหรา มันก็มีนะจังซี่ นั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็ได้มานำเสนอชีวิตของเจ้าของให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็ขอให้ทุกคนอ่ามาเป็นกำลังใจให้ Wilaiguyแน่เด้อค่ะบ่กดไลค์ก็บ่เป็นหยังก็ขอให้ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออาจจะมีคลิปที่ว่าน่าสนใจแน่เนาะค่ะ ให้อ่าท่านผู้ชมจังซี่นะคะ นั่นแหละค่ะ มื้อนี้ Wilaiguy ก็สิมาเว้าสู่กันฟังนะคะ ที่แรกว่าจะบอกเกี่ยวกับเรื่องว่า เออ ไอพี่สาววิไลเพิ่นก็อยากได้สามีฝรั่งนู่นนี่นั่นแต่ขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะค่ะ วิไลก็มีเรื่องเศร้าค่ะสิมาเว้าสู่กันฟังนะคะ ทุกข์ใจอีกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะเป็นหยังคือทุกข์ใจเหลือๆชีวิต ของวิไลบางเทื่อมันก็มีความสุขนะ มันบ่แม่นว่าบ่มีเลย แต่ว่าบางเทื่อมันก็มีความทุกข์มันก็หลายบ่ต่างบ่ต่างกัน เดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็สุขปะปนกันไปแต่ ช่วงนี้นี่รู้สึกว่าความทุกข์มันจะหลายมากนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะเฮาคิดไปเองก็ได้ คิดเล็กคิดน้อยจังซี่นะคะ ก็ยังดีที่ว่าโชคดีว่าอาทิตย์นี้วิไลก็ยังพอมีงานอยู่ก็ขอขอบคุณเจ้านายเนาะค่ะที่เพิ่นมีมีเมตตา อ่าแบ่งงานให้วิไลได้เฮ็ดแล้วก็คนร่วมงานกับวิไลน่ะเพิ่นก็ป่วยจังซี่นะคะเพิ่นป่วยโควิดเพิ่นก็เลยมาทำงานบ่ได้วิไลก็เลยก็เลยได้ไปเฮ็ดแทนปกติแล้ว งานที่วิไลเฮ็ดมันเป็นงานที่ว่า หนักอยู่แต่ว่ามันก็ม่วนไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าเจ้านายเจ้านายใจดี แต่ละคนที่วิไลไปเฮ็ดเจ้านายเพิ่นใจดีก็เลยข้อยอ่าวิไลก็เลยคิดว่า คนส่วนหลายก็เลยอยากไปเฮ็ดตรงนี้จังซี่นะคะ มันก็เลยเป็นการที่ว่างานบ่พอคนจังซี่นะบ่แม่นว่าคนบ่พองานได้ค่ะ งานบ่พอคน ทั้งฝรั่งฝรั่งทั้งคนต่างชาติก็คือคล้ายๆคือมาแย่งมาแย่งงานกันจังซี่นะคะ บางเทื่อคันเฮาเห็นเขามาเฮ็ดงานมันบ่พอหลายเฮาก็บ่อยากไปเฮ็ดแต่ก็ยังโชคดีที่ว่าอาทิตย์นี้เจ้านายเพิ่นก็ใจดีให้วิไลไปเฮ็ดอ่า งานนะสินะคะ งานก็บ่ได้หลายชั่วโมงแต่ว่าก็ยังดีแต่ละมื้อไปเนาะค่ะดีกว่าบ่มีงานนั่นแหละค่ะวิไลก็เฮ็ดสะสมไปเรื่อยอย่าดูถูกงานอย่าทูอย่าดูถูกคนเนาะค่ะแม่นบ่ การที่ว่าเฮาเฮ็ดงานหน่อยเฮาสะสมบางคนนี่คิดว่าโอ้งานน้อยงานบ่จักชั่วโมงเอง แต่งานบ่จักชั่วโมงแต่วิไลขยัน คนขยัน บ่ได้ว่าเฉพาะแต่วิไลคันขยันไป สองสาม ชั่วโมงได้ถ้ามันคุ้มกับค่าน้ำมันเฮาเฮาบ่ได้ลงทุนหยังหลายค่ะลงทุนแต่แรง มันสามชั่วโมงได้สี่ชั่วโมงได้เฮาก็สะสมไปเรื่อยมันก็เป็นเงินเป็นทองเนาะค่ะทุกคนอย่างน้อยก็ทำพังๆไปก่อนก่อนวิไลสิได้งานหลายวิไลก็ไปบ่นให้เพื่อนร่วมงานนำกันฟังเราก็เฮ็ดงานกับคนหลายอย่างกับวิไลแหละค่ะบ่ได้เฮ็ดทำความสะอาดกับวิไลเพิ่นก็เป็นคนรีดพงรีดผ้า วิไลก็ไปเว้าสู่เพิ่นฟังว่าเออวิไลก็ถางานอยู่นะคะถางานว่าอยากเฮ็ดงานประจำเพิ่นว่าโอ้อยากเฮ็ดไปเฮ็ดอันนู้นเฮ็ดอันนี้วิไลก็เลยว่าก็นั่นแหละวิไลอยากไปเฮ็ดสงสัยเพิ่นไปคุยกับเจ้านายวิไลหรือเปล่าเจ้านายวิไลเพิ่นก็เลยแบ่งงานให้วิไลเฮ็ดแหน่จังซี่นะคะ นั่นแหละค่ะวิไลก็มีเรื่องทุกข์ใจอีกนั่งท่าสามีสามีสิไปส่งไปทำงาน เรื่องทุกข์ใจสิมาเว้าสู่กันฟังก็คือว่าครอบครัวทางเมืองไทยมีแต่คนติดโควิดค่ะทุกคน แม่ก็ติด เอื้อยก็ติดหลานก็ติดหลานนี่คือลูกของพี่สาววิไลนะคะ แต่พ่อนี่ตรวจบ่ทันพ้อแต่เพิ่นก็มีอาการคือไข้อยู่ น้องสาวน่ะเพิ่นเป็นคนที่ร่างกายบ่แข็งแรงเพิ่นก็ หายใจบ่ค่อยออกก็เลยได้ไปโรงพยาบาลแล้วพอไปโรงพยาบาลนะคะ ไปโรงพยาบาลรัฐนี่แหละค่ะเพราะความที่เฮาบ่ได้มีเงินสิไปโรงพยาบาลเอกชนเนาะค่ะ ก็ไปโรงพยาบาลรัฐนี่แหละไผๆก็ฮู้ว่าบางโรงพยาบาลนี่ รัฐนี่เขาก็จะเขาจะบ่ค่อยดูแลเฮาดีปานใดแม่นบ่คะค่ะ ถ้าเฮาบ่มีเงินเสียเงิน เข้าเอกชนดีๆ เขาก็บ่ได้ดูแลเฮาดีมากมาย เขาก็ดูแลเท่าเท่าที่เขาดูแลได้ ก็บ่เข้าใจคือกัน แตกต่างจากอยู่นี่มากนะคะ พอ Wilaiguy เพิ่นบ่ค่อยอยากให้เอาเรื่องเล่าจังซี่มาเปรียบเทียบกัน แต่ว่า Wilaiguy ก็อยากมาเว้าสู่กันฟังว่า มันมันแตกต่างกันนะคะทุกคนทางที่ Wilaiguy เขาโรงพยาบาลอยู่นี่กับน้องสาวเขาโรงพยาบาลอยู่หันน้องสาวพอเขาโรงพยาบาลไป ก็น้องสาว Wilaiguy น่ะร่างกายบ่แข็งแรงแม่นบ่คะก็ไป <coughs> นอนอยู่โรงพยาบาลได้คืนหนึ่ง ไปนอนโรงพยาบาลได้คืนหนึ่งแล้วทีนี้เพิ่นมีอาการที่ท้องเสียนะคะท้องเสียท้องเสียอยู่ สองสาม รอบแล้วทีนี้ก็ กินข้าวก็บ่ค่อยได้เพราะคนป่วยเนาะก็กินข้าวก็บ่ค่อยได้เพิ่นก็พยายามกินแล้วพอเฮาท้องเสียนำแน่มันก็เฮ็ดให้เฮาขาดน้ำเกลือขาดแรงบ่มีแรงจังซี่นะคะน้องสาว Wilaiguy ก็เลยได้โทรหาหมอกลางดึก โทรหาหมอกลางดึก หมอก็บ่มาค่ะทุกคนหมอก็บ่มาจะได้หมอก็บ่มาเพิ่นบอกว่าโทรหา สองสาม เทื่อหมอก็บ่มาบ่เข้ามาเบิ่งบ่มาเบิ่งเลยบ่เอาน้ำเกลือมาให้อิหยังจังซั่นซี้แต่ดีที่เพิ่นมีน้ำเกลืออยู่ในหั้นเพิ่นก็เลยได้กินก็เลยใส่ขวดใส่น้ำขวดจังซี่นะได้กินก็พอมีแฮงเพิ่นว่านั่นแหละค่ะแต่สำหรับ Wilaiguy ก็ขอเปรียบเทียบแหน่จักหน่อยนะคะว่าบ่แม่นว่าประเทศไทยบ่ดีประเทศไทยนี่ Wilaiguy รักประเทศไทยไผๆก็รักประเทศไทย ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นประเทศไทยแต่ว่ากับการที่การบริการอของรัฐบางอย่างนี่สำหรับส่วนบุคคลนะคะไม่ใช่ทุกคนเนาะค่ะบางคนเนี่ยก็ดูแลก็บริการดีปากดีเว้าม่วนแต่บางคนนี่จักเป็นอีหยังการศึกษานี่บ่ได้ซอยให้เพิ่นเปลี่ยนแปลงแน่บ่แม่นบ่จรรยาบรรณน่ะมีไหมอยากแต่เฮ็ดงานอยากแต่ได้เงินดีๆแนมเบิ่งหรูหราแต่ว่า บ่ได้มีความรู้สึกว่าแนมเบิ่งแล้วเฮาอยากให้เกียรติจังซี่นะคะบ่คือหมออยู่นี่เพิ่นดูแลเฮาดีจนเฮานี่ อายเลยนะคะแม่นบ่คะที่ Wilaiguy เขาโรงพยาบาลรัฐต่อนะคะว่า
Wilaiguy ก็สิบ่
เดี๋ยวสิออกไปทำงานแล้วค่ะ